สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะมดกำลังปั่น <laughs> เจ้าเครื่องนี้อยู่ พยายามจะถ่ายเอง นี่ปั่นอย่างวัน เป็นเขาเรียกเครื่อง HYPOXI นะคะ เดี๋ยวขออ่านเป็นเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อการกำจัดไขมัน เฉพาะจุดบริเวณต้นขาสะโพกและก้นรวมถึงการขจัดผิวเปลือกส้มด้วย เผาผลาญไขมันบริเวณสะโพกก้นและต้นขาอย่างเต็มที่พร้อมกระตุ้นให้ไขมันแตกตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ นี่ผ่านไปแค่แปดนาทีครึ่งอะเหนื่อยอะเหนื่อยแบบ เอ่อเหมือนเหมือนเวลาเราเล่นสกายวอล์กที่ฟิตเนสเราอะค่ะ อาการแบบเนี้ยเหมือนเหมือนเวลามดปั่นไปแล้วสิบห้านาที แต่นี่คือแปดนาทีก็เหนื่อยมากแล้ว นี่คือนี่มีไอ้สิ่งนี้ก็คือก็คือสิ่งนั้น เหมือนเป็นตัวที่เอามาห่อเรานะคะ แล้วก็รูดซิปขึ้นมานะคะ แล้วก็มันต้องใส่เข้าไปกับเครื่องนี้ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องตั้งกับพื้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ มันก็นั่งอยู่แล้วมันก็ปั่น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  เรามาดูนี่ด้วยดีกว่า ดูจะเห็นนะคะเห็นนะ ก็เขาก็จะกำหนดไว้ นะคะ อันนี้คือเวลา ปั่นมาเก้านาทีแล้ว ต้องปั่นทั้งหมดสามสิบนาที แล้วก็ตรงนี้คือต้องปั่นให้อยู่ที่ห้าเอ่อหกสิบนะ เพื่อให้ไม่เป็นการเบิร์นไขมัน ถ้าว่าปั่นเกินอ่ะมันก็จะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ โอเค เหนื่อยนะ แล้วตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เอ่อ คุ้มเห็นไหมคะ มันเป็นแบบ มันเป็นการดูดตรงเนี้ย คือตรงนี้มันจะดูดลงไป ปื้อ ดูดแบบ ดูดดัง ดูดเหมือนดูดตัวลงไปอะค่ะ เป็นสุญญากาศ เราก็ปั่น แล้วเดี๋ยวมันก็จะพองขึ้นมา เดี๋ยวให้ดูตอนพองอีกนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวจะไปละ โอเค ตอนนี้วัวคุ้มไปอยู่ที่ ลบยี่สิบห้านะคะ โอเค เดี๋ยวดูตอนพองนะ เนี่ยเห็นปะ อันนี้ก็พองขึ้นมาเป็นเพสนะคะ จะขึ้นไปอยู่ที่บวกยี่สิบห้า เนี่ย มันก็เลยจะรู้สึกเหนื่อย เขาบอกว่าปั่น สามสิบนาทีเนี่ย จะเหมือน การปั่นไปหนึ่งชั่วโมงอ่ะ จะเผาผลาญได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ เป็นไง ขออนุญาตไปปั่นต่อก่อน สู้ๆ อ๋อ ลืมบอกค่ะ เอ่อ มดมาปั่นอยู่ที่ Slim and Slender by ลมระวินนะคะ ตรงสาขาพารากอน ดูดีเหงื่อออฟเต็มเลย